สวัสดีครับ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับกฎจราจรทางบกนะครับ จอดรถอยู่ดีๆนะครับ อยู่บริเวณไหล่ทางไม่ว่าจะจอดไปซื้อกับข้าวหรือจอดไปนอนนะครับ พอมาเห็นอีกทีนึงอ้าวมีมอไซค์ชนแล้วก็เสียชีวิต กรณีแบบนี้ใครจะต้องรับผิดชอบนะครับ เรามาฟังเนื้อหากันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ เอาเป็นเวลากลางวันก่อนนะครับ มันมีกลางวันกลางคืน กลางวันนะครับ ถ้าท่านจอดรถไว้ที่บริเวณไหล่ทาง แล้วมีมอเตอร์ไซค์มาชนตุ้มเข้าไปเนี่ยหรือรถอะไรก็ช่างนะครับ ชนตุ้มเข้าไปเนี่ยคนที่ชนจะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับคนที่จอดครับ จอดบริเวณไหล่ทางนะ จอดซื้อข้าวจอดอะไรก็แล้วแต่ในช่วงเวลากลางคืน ต่อให้คุณไม่เปิดไฟไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ กลางวันนะ ชนตุ้มคนชนผิดเสมอครับ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้อหาประมาทนะครับ ส่วนคนที่จอดก็ผิดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อหาประมาทเช่นเดียวกันแต่โทษน้อยกว่าครับนะครับ ทีนี้เรามาดูในช่วงเวลากลางคืน ช่วงเวลากลางคืนมีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่ง รถมอไซค์หรือรถกระบะรถอะไรก็ช่างวิ่งมาชนตุ้มท้ายรถของคุณ คุณอาจจะขึ้นไปพักผ่อนอยู่ข้างบนบ้าน จอดรถไว้ไหล่ทางนะครับ กรณีแบบนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้เปิดไฟให้แสงสว่างไว้ ให้เห็นในระยะรัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร อันเนี้ยคุณผิดเต็มๆเลยครับนะ คุณผิดเกือบเต็มครับ ก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนคนที่ชนมา คนที่ชนมาด้วยความเร็วหรือไม่เร็วก็แล้วแต่นะครับ เขาจะมีความผิดอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น คือคนชนนะครับ แต่คนที่จอดแล้วไม่มีไฟกระพริบ ไม่มีแสงสว่างผิดนะครับ ประมาณ แปดสิบ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจอดลงไหลทางไปแล้ว คุณทำแสงสว่างให้เห็นในรัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรได้ แล้วเขามาชนคุณนะครับ กรณีแบบนี้นะครับ ศาลวินิจฉัยว่าคนที่มาชนผิดเหมือนกับลักษณะของเคสกลางวันครับ ก็คือคนชนเป็นผู้ผิด ส่วนคนที่จอดก็ผิดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าเป็นประมาทร่วมแต่น้อยกว่าเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาจอดรถไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนให้ทำสัญญาณไฟไว้นะครับ เพื่อป้องกันอันตรายและการสูญเสีย อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ